สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube เลยนะคะ สบายกันดีนะหวานก็สบายดีค่ะ วันศุกร์เป็นวันที่มีแรงมากที่สุดเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าอีก2วันเราไม่ต้องไปทำงานดีใจจังเลยค่ะ ก็ สำหรับ episode นี้นะคะ หวานมีเรื่องราวที่เพื่อนๆก็คงอยากจะรู้กันมากๆเลยสำหรับท่านที่กำลังแบบติดตาม <laughs> ต้องใช้คำว่าติดนานหน่อยนะคะ เพราะว่าพอดูแล้วก็จะติดค่ะ เพราะว่านักแสดงนะคะ ดีๆทั้งนั้นเลยงานดีงาม แล้วก็โอ้โห พระเอกหล่อขนาดนี้นะคะ อย่างน้องอู่เล่ยรับบทเป็นแม่ทัพหลิงปู้อีเนี่ย โอ้พระรองก็ใช่ย่อยค่ะ พระรองทั้งสองคนนะคะ หล่อมาก cast มาได้หล่อมากเลย เดี๋ยวจะมีเหตุผลว่าทำไมต้อง cast มาหล่อขนาดนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวหวานเล่าให้ฟังค่ะ episode นี้นะคะ หวานได้หยิบเอาโครงเรื่องละกัน เอาเป็นโครงนะคะของตัวเอกหญิงทั้งหมดในเรื่องนี้นะคะ ในนิยายต้นฉบับจะมีทั้งหมด 6 คนเลยค่ะ ที่มีบทบาทสำคัญนะคะ ในเรื่องดาราจักรรักลำนำใจค่ะ สำหรับผู้หญิงทั้ง 6 คนมีใครบ้างต้องบอกใช่ไหมคะค่ะ คนแรกก็ต้องเป็นนางเอกของพวกเรานะคะ เหนียวเหนียวหรือว่า <laughs> โอ้ออกเสียงยากมากค่ะ เฉิงเซ่าชางนะคะ นางเอกของพวกเรานั่นเอง แล้วก็บทบาทของผู้หญิงตัวเอกคนที่2ก็คือเฉิงหยางนะคะ ก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องที่ใกล้ชิดกับเหนียวเหนียวของพวกเรานั่นเองค่ะ แล้วคนที่3ก็คือลูกสาวท่านแม่ทัพเหอนะคะ คนที่ดูเหมือนจะร้ายๆแต่เดี๋ยวค่อยตามหวานไปนะคะ ชื่อว่าเหอเจ้ากุลแล้วก็องค์หญิง5 คนถัดไปคือองค์หญิง5นะคะ พวกเราเห็นกันแล้ว เป็นคนที่หลงรัก หลิงปู้อีอย่างสุดๆเลยนะคะ แม้กระทั่งที่พาตัวเองไปน่าอับอายจริงๆลงไปแช่ในน้ำก็ยังทำมาแล้วสำหรับองค์หญิง5นะคะ เพราะฉะนั้นความสูงศักดิ์ไม่ได้การันตีเรื่องระดับ IQ นะคะ เอาละค่ะ คนที่5ก็คือว่านซีซี ว่านซีซีก็คือลูกของแม่ทัพว่านที่มีความเป็นทอมบอยสูงนะคะ แล้วก็มีความสนิทสนมกับนางเอกของพวกเราเป็นอย่างดีค่ะ นางเอกของพวกเราเรียกว่าพี่ซีซีนะคะและคนสุดท้ายค่ะก็คือหวังเยี่ยนจี หวังเยี่ยนจีคนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกับทางตระกูลโหลนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปถึงจุดนั้นกัน ทั้งหมดทั้ง6ตัวละครเอกหญิงเนี่ยมากันครบเลยค่ะ หวานเข้าไปดูรายชื่อนักแสดงเรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เป็นการสร้างที่หยิบเอาเรื่องราวในนิยายต้นฉบับมาถือว่าเยอะเนาะ เพราะว่าตัวละครเอามาครบเลย ไม่ได้เอาบทของใครมาใส่ให้กับ อีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ไม่ได้เฉลี่ยบทอะไรกันเลย ก็คือเอามาเลยค่ะ เอาตัวละครจริงๆในนิยายมาเลยนะคะ สำหรับคืนนี้หวานจะเริ่มที่2ตัวละครก่อนนะคะ แล้วก็หวานขอแยกเป็น episode คนละ episode เพราะว่าเพื่อนๆจะได้ จำได้แล้วก็นี่มันก็ดึกแล้วนะคะเผื่อฟังไปแล้วเพลินหลับไปเดี๋ยวก็งงอีกว่าเอ๊ะตกลงใครเป็นใครนะคะสำหรับ คลิปนี้จะเป็นเรื่องราวของนางเอกก่อนละกันเพราะว่า <laughs> นางเอกของพวกเราเพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหมคะว่าจบดีหรือไม่ดีถูกไหม แน่นอนค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นนิยายออนไลน์ที่ได้รับความนิยมมากนะคะหวานก็อ่านตั้งแต่เขาเป็นนิยายออนไลน์แต่ว่าตอนนี้มีพิมพ์เป็นเล่มแล้วนะคะนิยายออนไลน์เนี่ยมันนิยมจนกระทั่งมีคนแปลเป็นภาษาอังกฤษจบทั้งเรื่องแล้วเพื่อนๆลองหาดูนะคะการที่เราหาเจอเองเนี่ยเพื่อนๆจะมีความกระตือรือร้นค่ะแล้วการอ่านนะคะอ่านนิยายภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาไทยมันต้องใช้ความอดทนแล้วก็ความพยายามนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็พยายามกันตั้งแต่เริ่มเลยนะคะแล้วพวกเราจะได้ภูมิใจค่ะ เรื่องราวของนางเอกนะคะก็คือเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้นะคะก็คือคลิปก่อนหน้านี้หวานได้ เล่าไปแล้วถึงความเป็นมานะคะว่าจริงๆแล้วความเก่งความฉลาดแล้วก็ความแบบมีฝีมือในการประดิษฐ์ของนางเอกเนี่ยก็คือไม่ได้มีอยู่ ในส่วนที่เป็นตัวนางเอกใน ยุคโบราณนี้นะคะจริงๆแล้วก็คือเธอน่ะ <laughs> ส่งวิญญาณมาจากอีกโลกหนึ่งซึ่งเป็นโลกคู่ขนานกันนั่นเองแต่ว่าก็คือจบชีวิตลงจากการที่ต้องช่วยเด็กแล้วก็พลัดแบบว่าตกหน้าผาเสียชีวิตเองนะคะทีเนี้ย วิญญาณก็เลยมาที่นี่มาที่ โลกโบราณตรงนี้นะคะมาเข้าอีกร่างหนึ่งซึ่งเป็นร่างของเนี่ยแหละค่ะ บุตรของท่านแม่ทัพเฉิงนะคะเฉิงเซ่าชางที่แบบถูก ทารุณกรรมคือถูกทิ้งให้มาอยู่ ในชนบทนะคะแล้วคือพื้นมันเย็นไปหมดเลยทุกที่มันเย็นไปหมดนะคะก็ทำให้ป่วยจนเสียชีวิตแล้ววันเดียวกับที่คนที่อยู่ในโลกปัจจุบันนะคะแล้วก็คนที่อยู่ในโลก ของโบราณเนี่ยคือเสียชีวิตพร้อมกันก็มาเข้าร่างคนนี้ค่ะวิญญาณมาแล้วก็เอาความเป็นอัจฉริยะแล้วก็ความสามารถในโลกปัจจุบันมาด้วยนะคะก็กลายมาเป็นเฉิงเซ่าชางหรือว่าเหนียวเหนียวที่อยู่ในเนี่ยยุคนี้นะคะยุคจีนโบราณนี่แหละค่ะแล้วในชีวิตของเหนียวเหนียวนะคะก็คือเป็นเด็กสาวก็คือเป็นลูกสาวที่ถูกทิ้งไว้ให้อยู่กับบ้านย่าเนี่ยตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเพราะว่าสงครามนะคะแล้วก็มี <laughs> ภาษาอังกฤษมันเป็นอันแต่ว่าเรารู้แล้วล่ะศัพท์ไทยเป็นอาสะใภ้นะคะคืออาสะใภ้ก็ตั้งใจจะเลี้ยงดูเธอเนี่ยเลี้ยงดูเหนียวเหนียวให้เป็นแบบเด็กที่พิการไปเลยคือไม่ให้ มีความสามารถอะไรเลยให้เป็นแบบว่า เอาง่ายๆจะเลี้ยงให้เป็นปัญญาอ่อนหรือว่าจะให้พิการอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะก็เสื้อผ้าอาหารอะไรก็ให้ไม่เพียงพอสักอย่างค่ะแล้วก็ชอบทิ้งเอาไว้ในที่ที่มีอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยต่อสุขภาพนะคะแต่อย่างไรก็ตามพล็อตเรื่องก็จะเต็มไปด้วยอารมณ์ขันแล้วก็ความเฉลียวฉลาดค่ะของนางเอกนั่นเองนะคะเอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยว่าชีวิตของ เฉิงเซ่าชางหรือว่าเหนียวเหนียวในโลกจีนโบราณในโลกโบราณเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ เรา คือในเนื้อเรื่องของตัวละครก็ตามนิยายมาได้อย่างดีนะคะ คือพ่อแม่ของนางเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกอื่นต้องทิ้งนางไว้ที่บ้านค่ะ เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยมีการนับถือเต๋า เอางี้ <laughs> ในนิยายจะพูดถึงลัทธิเต๋านะคะ ซึ่งเป็นทุกอย่างเลยถ้าเกิดมีคำทำนายของนักบวชลัทธิเต๋าขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือคนจะชอบเชื่อ เพราะมีความเชื่อมากๆเลยนะคะ คือมีสองแง่เลยคือแบ่งเป็นสองฝ่ายเลยนะ สมัยก่อนก็คือขนาดคนที่เชื่อทางเต๋ามากเนี่ยถ้าเกิดทางราชสำนักเนี่ยมีคำสั่งอะไรออกมาแล้วมันต่อต้านกับทางลัทธิเต๋านะคะ ก็คือคนน่ะประชาชนของประเทศน่ะไม่ได้เลือกฮ่องเต้นะประชาชนของประเทศเลือกที่จะเชื่อพวกนักบวชลัทธิเต๋ามากกว่านะคะ อันนี้มันคือเป็นเมนของเรื่องเป็นเขาเรียกว่าเป็นโครงหลักของเรื่องอีกอย่างหนึ่งก็คือการมีลัทธิเต๋านี่แหละ แล้วก็การมีอำนาจของราชสำนักนะคะ ทีเนี้ยพ่อแม่ของเธอนะพ่อแม่ของเหนียวเหนียวไม่มีทางเลือกนะคะ ก็คือต้องทิ้งเหนียวเหนียวไว้ที่บ้าน ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าคำทำนายของนักบวชลัทธิเต๋าทีนี้ค่ะ ก็พอออกไปทำ สงครามแล้วนะคะ ทางบ้านเนี้ยก็ไม่ชอบด้วยความที่ไม่ชอบสะใภ้คือไม่ชอบแม่ของเหนียวเหนียวก็ได้ถ่ายทอดทุกอย่างเลยความขุ่นเคืองนะคะ ไปยังเหนียวเหนียวคือสิ่งไหนที่ทำกับแม่ของเหนียวเหนียวไม่ได้ก็มาทำกับเหนียวเหนียวนี่แหละค่ะ ดังนั้นนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ของเหนียวเหนียวนางเอกของพวกเราก็เติบโตขึ้นมาแบบไม่มีอะไรเพียงพอสักอย่างเดียวนะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้เกินนะคะ เกิน limit ก็คือการถูกลงโทษค่ะก็ถูกลงโทษก็ จริงๆไม่ได้ใช้ให้ทำงานหนักหรอก เพราะว่าก็ยังไงก็ยังถือว่า มีศักดิ์เป็นเจ้านายมีคนใช้มีคนดูแลอยู่นะ แต่ว่าก็คือด้วยความที่มีอาหารก็ไม่เพียงพออาหารก็ไม่ดี แล้วก็ นู่นเลยอ่ะส่งไปอยู่คนละบ้านไม่อยากเห็นไงก็ส่งไปอยู่แบบชนบทอยู่ฟาร์มเอาง่ายๆ ก็ล้มป่วยนะคะ แล้วก็ถูกทิ้งอยู่ที่นั่นแหละ ก็ไม่มีใครดูแลเลย แล้วก็เสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ทีนี้พอฟื้นขึ้นมามีวิญญาณใหม่อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็คือได้กลับมาพอดี เพราะว่าพ่อกับแม่ก็มา ซึ่งตรงนี้มันก็เหมือนกับในละครเลยนะคะ ทีนี้อาสะใภ้นะคะ ถามว่า <laughs> ขนาดรักยังไม่รัก ดูแลยังไม่ดูแล อาหารการกินก็ให้ไม่ดี เสื้อผ้าก็ไม่มีใหม่ให้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีทางที่นางเอกจะได้เรียนพวกกวีนิพนธ์ได้เรียนการอ่านอะไรเงี้ยไม่มีเลยนะคะ มารยาทต่างๆก็ไม่มีเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนถามว่านางเอกที่มาจากโลกปัจจุบันเนี่ยแล้วมาเข้าในร่างของนางเอกในโลกจีนโบราณสามารถอ่านตัวหนังสือ โบราณได้ไหมอ่านไม่ได้นะคะ <laughs> เลยคือก็อ่านไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องการอ่านหนังสือก็ถ่ายทอดในละครออกมาดีก็คืออ่านไม่ได้จริงๆค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นนะเรื่องอื่นคือฉลาดหมดยกเว้นการอ่านตัวอักษรจีนโบราณนะคะซึ่งนางเอกของพวกเราในโลกปัจจุบันก็ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องนั้นมากมายเท่าไหร่แต่ก็เรียนรู้ได้เร็วค่ะหลังจากนั้นนะคะก็พ่อแม่กลับมาก็สถานการณ์ก็ดีขึ้นนั่นเองแต่ว่าพอท่านแม่ เห็นว่าลูกสาวเนี่ยโอ้โหทำไมช่างมีความคดเคี้ยวแบบนี้คือไม่ใช่ผู้หญิงกุลสตรีแล้วก็โอ้โหดูแล้วมีความร้ายๆอยู่นะคะเพราะฉะนั้นท่านแม่เนี่ยแหละค่ะท่านแม่ก็ตั้งใจหยวนอีนะคะตั้งใจแน่วแน่ที่ จะต้องดัดคือดัดให้ส่วนที่มันคดเคี้ยวนะคะของ <laughs> ลูกตัวเองเนี่ยของเหนียวเหนียวเนี่ยคือดัดให้ตรงให้ได้แล้วก็วิธีการที่เธอใช้ที่นางใช้กับลูกก็คือใช้เหมือนกับการดัดทหารการฝึกทหารนั่นเองค่ะซึ่งถือว่าเป็นวิธีที่รุนแรงนะคะแล้วทำให้นางเอกเนี่ยเข้าใจว่าคือท่านแม่เนี่ยไม่มีความรักให้นางเลยทำไมทำแบบนี้นะคะนางก็เลยรู้สึกเศร้าค่ะต่อมานะคะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลคือเรื่องมันมาถูกแนวแล้วแล้วท่านแม่ก็ไม่ได้มีความไม่หวังดีกับลูกเพียงแต่ว่าคือวิธีการฝึกใช้คนละอย่าง <laughs> ใช้กับวิธีการของทหารมาฝึกลูกไม่ได้เอาง่ายๆลูกสาวที่ไม่ได้เลี้ยงอะไรแบบนี้มันต้องมีความรักให้มาเท่านั้นแหละนะคะแต่แม่ก็คงไม่เข้าใจแม่ก็เป็นแม่ทัพเหมือนกันแบบออกศึกตลอดนะคะแต่ต่อมานี่แหละค่ะเมื่อเธอได้มีความรักคือเมื่อเหนียวเหนียวของพวกเราได้พบกับหลิงปู้อีนะคะความรักที่มีด้วยกันเนี่ยก็เลยทำให้เนี่ยได้พบวิธีคืนดีกับท่านแม่ของนางค่ะก็คือเพราะฉะนั้นนะคะความรักของแม่ของเหนียวเหนียวแล้วก็เหนียวเหนียวเนี่ยก็คือมาจูนมาบรรจบกันได้ก็ตอนที่เหนียวเหนียวเนี่ยได้เริ่มคบกับหลิงปู้อีแล้วพระเอกของพวกเราแล้วนะคะทีนี้ค่ะเรื่องราวนะคะมันก็ไม่ได้ที่จะ เรื่องราวมันก็ไม่ได้ง่ายๆแบบนั้นนะคะเพราะว่านางเอกของพวกเราเนี่ยถือว่ามั่นหมายกับชายหนุ่มถึง3ครั้งเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆพอได้ยินว่ามีการมั่นหมาย3ครั้งก็คงจะนึกออกแหละว่าต้องเป็นใครบ้างเพราะว่าแคสนักแสดงมาได้ดีงาม <laughs> หล่อจังเลยทั้ง3คนนะคะก็เพราะฉะนั้นคู่แข่งของพระเอกของพวกเราก็คือโอ้โหรุนแรงมากเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ทำพระเอกเราอกหักถึง2รอบเช่นเดียวกันนะคะแต่ไม่ต้องตกใจค่ะเดี๋ยวตามหวานมานะคะ <laughs> เอาละค่ะเหนียวเหนียวของพวกเรานะคะมั่นหมายแล้วก็จะแต่งงานถึง3ครั้งครั้งแรกนี้กับเพื่อนสมัยเด็กของเธอเองก็คือ โหลเยานะคะซึ่งเป็นลูกชายของครอบครัวแม่ทัพเช่นเดียวกันแม่ทัพโหลนะคะแต่ว่าภายหลังเนี่ยก็คือนางเอกเราถอนตัวค่ะเพราะว่า นางเอกนะคะซาบซึ้งใจกับการที่ท่านแม่ทัพเหอท่านแม่ทัพเหอเนี่ยซึ่งเป็นท่านพ่อของเหอเจ้ากุลนะคะเหอเจ้ากุลคือคนที่เอาแต่ใจตัวเองแล้วก็เคยเป็นคู่มั่นของโหลเย่าอยู่แล้วนั่นแหละค่ะแต่ว่าต่อมาเนี่ยเธอเปลี่ยนใจเธอปรับตัวเองนะคะสำหรับเหอเจ้ากุลเธอกลายมาเป็นคนดีแล้วก็มาเป็นเพื่อนของเฉิงเซ่าชางหรือว่าเหนียวเหนียวของพวกเรานั่นเองค่ะทีนี้เหนียวเหนียวนะคะก็เห็นว่า เหอเจ้ากุลเนี่ยจริงๆแล้วก็คือรักโหลเย่าจริงๆแล้วก็โหลเย่าเองก็ไม่ได้เกลียดเหอเจ้ากุลนะคะแล้วแถมก่อนที่ท่านแม่ทัพเหอจะเสียชีวิตเนี่ยก็ได้ฝากฝังนะได้ฝากฝังลูกสาวก็คือเหอเจ้ากุลไว้กับโหลเย่าด้วยก็เลยทำให้นางเอกของพวกเราเลือกที่จะถอนตัวออกมานะคะเพราะว่าครอบครัวตระกูลเหอก็คือท่านแม่ทัพเหอได้เสียสละเพื่อประเทศชาตินั่นเองค่ะหลังจากนั้นนะคะคือครั้งแรกผ่านไปแล้วก็คือเพื่อนสมัยเด็กของเธอนะคะแต่ว่าต่อมาก็เปลี่ยนการมั่นครั้งที่2ก็คือกะหลิงปู้อีนี่แหละค่ะหลิงปู้อีคือพระเอกของพวกเราที่รับบทโดยอู่เล่ยนะคะซึ่งก็เป็นผู้ที่รัก นางเอกเหนียวเหนียวของพวกเรามาเป็นเวลานานมากแล้วนะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะเขาก็ไปขอให้ฮ่องเต้นะคะท่านพ่อบุญธรรมของเขาเนี่ยอนุญาตการแต่งงานให้กับเขานะคะอย่างไรก็ตามอนุมัติก็จริงค่ะแต่ว่า เรื่องชื่อเสียงเรื่องความหยาบคายของเหนียวเหนียวเนี่ยก็คือขจรกระจายไปทั่วเลยนะคะขจรกระจายเพราะอะไรเพราะว่ามีองค์หญิงห้าไงที่เป็นแบบเชื้อพระวงศ์อยู่นั่นแหละก็ไปเที่ยวปล่อยข่าวด้วยอะไรด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยมันเรื่องนี้มันก็ได้ยินไปถึงหูฮ่องเต้อยู่แล้วฮ่องเต้ดังนั้นถึงแม้ว่าจะตัดสินใจอนุญาตนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องให้จัดให้มาอบรมก่อนว่าที่เจ้าสาวของบุตรบุญธรรมของฮ่องเต้ใช่ไหมจะไม่รู้จักมารยาทได้อย่างไรแล้วก็มีชื่อเสียงในด้านความหยาบคายขนาดนี้นะคะก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวมาอยู่ในวังมาอยู่ในการดูแลของจักรพรรดินีเพื่อที่ให้จักรพรรดินีเนี่ยเป็นผู้ที่ฝึกอบรม เองกับมือเลยนะคะดังนั้นค่ะฮองเฮาค่ะก็จักรพรรดินีนะคะก็ให้การศึกษาแก่คือเรื่องของมารยาทการวางตัวอะไรทุกอย่างเลยนะคะกับเหนียวเหนียวเป็นช่วงในช่วงระยะเวลาหนึ่งก่อนที่จะให้พวกเขาได้เข้าพิธีแต่งงานกันจริงๆค่ะซึ่งในระหว่างกระบวนการนี้นะคะมันก็มีเหล่าผู้หญิงที่หลงรักและหลิงปู้อีก็พยายามที่จะเข้ามาแบบโอ้โหมาแกล้งค่ะมีการกำหนดกฎเกณฑ์อะไรมากมายเลยนะคะ คือโดยเฉพาะองค์หญิง5ก็จะประมาณว่าโอ้ยยายคนนี้ต้องแบบถูกกำจัดออกไปประมาณนี้แหละค่ะ ก็โดยเฉพาะองค์หญิง5จะเป็นคนที่แบบว่าถ้าฉันไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยทำให้เกิดความกดดันมากเลย แล้วก็การถูกกลั่นแกล้งอีกแล้วของนางเอกของพวกเราตอนที่อยู่ในวังนะคะ แต่อย่างไรก็ตามตัดฉึบตัดฉึบนะคะ ในที่สุดค่ะโอ้โหนางเอกของพวกเรานอกจากจะสำเร็จวิชาการวางตัวมารยาทแล้วนะคะ คือสมองนางมีอยู่แล้วไงฉลาดนะ คือจักรพรรดินีนะรักนางเอกของพวกเรามากค่ะ เพราะว่าผลการสอนก็คือเหนียวเหนียวกลายเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมานะคะ มีนิสัยแล้วก็คิดอะไรรอบคอบ แล้วก็เป็นบุคคลที่ฮองเฮาไว้ใจที่สุดอีกด้วยค่ะสำหรับตัวนางเอกของพวกเรานะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของการเติมเต็มในการเติบโตขึ้นมาเป็นสาวสวยของเหนียวเหนียวค่ะแต่ถามว่าหลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการเติบโตและการพัฒนานะคะ มารยาทและบุคลิกภาพของนางเอกของพวกเราแล้วเนี่ย นางได้แต่งงานกับหลิงปู้อีไหมตอบว่าไม่นะคะ เพราะว่าหลิงปู้อีเนี่ยดันค่ะ เป็นช่วงเวลาที่เขาได้รู้แล้วว่าใครเป็นศัตรูของเขาคือใครที่มาวางแผนแล้วก็ทำการฆาตกรรมท่านแม่ของเขานะคะ โอ้ยแค้นมากค่ะ เขาเลือกวิธีที่ผิดในการแก้แค้นนะคะ นั่นก็คือโอ้โหฟาดฟันเลือดกระเซ็นเลยฆ่าหมดทั้งโคตรเลยค่ะ เหมือนที่คำพูดของเขาเคยบอกว่าคอยดูว่าเขาจะฆ่าได้กี่โคตรนะคะ ในตอนเริ่มต้นของเรื่องนั่นแหละเขาทำจริงๆนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ไม่ต้องการให้นางเอกต้องมารับโทษอะไรกับเขา เขาก็เลยแบบถอนมั่นกับนางเอกไปนะคะ นางเอกก็เสียใจมาก แต่ก็คือแบบทำอะไรไม่ได้แล้วหลิงปู้อีนะ ก็ถูกตัดสินให้ประหารชีวิตจริงๆนะคะ ทีเนี้ยค่ะ ทางด้านของนางเอกก็ทนไม่ได้ที่จะให้แบบว่าพระเอกนะคะ ต้องถูกประหารชีวิต ก็เพื่อช่วยชีวิตเขาเนี่ยก็นางเอกก็เลยต้องแบบเล่นละครขึ้นมาเล่นใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะคะ ก็แบบทำการประนามหลิงปู้อี แล้วก็คือใช้สมองของเธอช่วยชีวิตของหลิงปู้อีเอาไว้นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวเราไปขยายกันในส่วนอื่นนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็ป้องกันไม่ให้สถานการณ์มันเลวร้ายลงค่ะ แล้วก็วิธีการเดียวนะคะ ก็คือ ร้องขอชีวิตให้เขารอด ก็เลยต้องแบบอ่ะโอเค สัญญาการแต่งงานเลิกแล้วกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นการมั่นหมายกับหลิงปู้อีก็คือไม่ได้แต่งงานกันระหว่างนางเอกกับพระเอกนะคะต่อมาค่ะ ก็หลังจากที่นางเอกไม่มีพันธะใดๆ ไม่มีสัญญามั่นกับใครแล้วนะคะ โอ้โห คนที่บ้าคลั่งรักอย่างหนักมาตามจีบไม่เว้นแต่ละวันเลย คือหนักมากก็คือคุณชายหยวนนี่แหละค่ะ หยวนเซิงนะคะ ก็มา โอ้โห สุดๆ มาตามจีบตามจีบนะคะ ในที่สุดก็คือมันก็เลยนางเอกก็เลยเลือกที่จะมั่นกับเขาเพื่อที่แบบว่ามันอาจจะลืมทำให้ใจของนางลืมหลิงปู้อีไปได้ค่ะ แต่ทีนี้ในใจของนางเอกของพวกเรานะคะ เหนียวเหนียวก็ไม่เคยที่จะลืมหลิงปู้อีเลย ทีเนี้ยต่อมานะคะ ตัดฉับตัดฉับตัดฉับ หลิงปู้อีไม่ตายนะคะ ถึงแม้ว่าจะถูกตัดสินประหาร หวานยังไม่บอก อะไรค่ะ ก็หลิงปู้อีกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วทั้งคู่ก็ได้พบกันนะคะแล้วก็ทำให้แบบว่าคือความรักของแต่ละคนก็คือยังมีให้กันอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็ทำให้หยวนเซิงนะคะพระรองของพวกเรารู้สึกว่าเขาต้องขอถอนตัวดีกว่านะคะเขาก็เลยคุยกับนางเอกว่าเขาอะถอนมั่นละกันนะคะ ก็หลังจากนั้นนะคะ พวกเขาก็เลยได้อยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะเรื่องนี้นะคะตอนจบของนิยายต้นฉบับก็คือหลิงปู้อีเนี่ยได้ครองคู่อยู่อย่างมีความสุขกับเหนียวเหนียวหรือว่าเฉินเซ่าชางของพวกเรานะคะ เรื่องนี้จบดี happy มากสำหรับคู่แรกค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็หวังว่านะคะ ทุกท่านก็คงจะมีความสุขที่ได้ยินแบบนี้ แต่รับรองว่ามีดราม่ามาตลอดเรื่องแน่นอนนะคะ แล้วก็จะต้องน้ำตาหยดน้ำตาไหลให้กับความรักที่มันไม่ลงตัวสักที แต่ว่าในที่สุดก็จะไปลงตัวในส่วนที่2นะคะของเรื่องนี้ เพราะว่า ส่วนที่เป็นละครเนี่ยจะมี 2 ส่วนเพื่อนๆคงรู้แล้วก็ส่วนละ 28 ตอนก็คือรวมทั้งหมดเป็น 56 ตอนนะคะ พวกเราก็ต้องมารอดูว่า ทุกอย่างนี้มันจะเป็นไปตามนิยายต้นฉบับไหม อันนี้เป็นโครงหลักนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลงในรายละเอียดกันในตอนหลังในแต่ละเรื่องราวค่ะ เดี๋ยว episode ต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องราวของตัวละครเอกหญิงเฉิงหยางนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเธอน่ะจะได้แต่งงานครองคู่กับใครหรือเปล่า หรือว่าเธอจะต้องอยู่โดดเดี่ยว หรือว่าชีวิตต่อจากนี้นะคะ ของเฉิงหยางผู้หญิงที่ดูอ่อนแอนุ่มนวลมีมารยาทแล้วก็มีการศึกษาอย่างดีแล้วเพราะเธอขยันมากเลยนะคะ งานอดิเรกของเธอก็คืออ่านดะไปหมดทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ